เก้าสิบ บาท วันนี้เราลดให้เหลือเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เหมือนกับทุกตัวที่เรารีวิวมาเลยครับ
โอ้โห แม่จ๋าตัวนี้นะจ๊ะยิ่งดูยิ่งรสนะคะ ตัวนี้นะคะเพนกวินน่ารักจังเล
ใช่ครับ ใช่ครับสีพาสเทลเต็มเลยครับ
ย โอ้โห สวยมากเลยแม่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทลดให้เหลือเพียงสี่ร้อยเก้าสิบบาทแม่อย่าลืมแชร์พี่เต้เด้อ
ใช่ครับ แล้วตัวนี้ครับมีความพิเศษครับ ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาปลดล็อกครับ แค่เราดึงขึ้นมาก็ขึ้นมาได้เลยครับ
ทำไมคะ ดึงอะไรคะ
ดึงขาตรงนี้ครับ เป็นถาดรองอาหารครับ
อ๋อ ถาดรองอาหารตัวนี้ดึงขึ้นมาเป็นถาดรองอาหารได้เล
ใช่ครับแล้วก็มีที่วางขวดนมด้วยครับ
ย โอ้สุดยอดเลยค่ะ
ใช่ครับ
เรียกว่าตัวนี้นะคะ แม่จ๋าเดี๋ยวทวนให้ดูอีกรอบนึงนะว่าสีสวยแค่ไหนลายสวยแค่ไหนนะคะสี่ร้อยเก้าสิบบาทแม่เลือกได้ทั้งหมดกี่แบบคะพี่เต้ขาห้าหรือหกแบบคะเนี่ย
ครับ ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกแบบครับ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทแม่เลือกหกแบบแม่ชอบแบบไหนแม่ทักมาเลยนะแม่ขอแชร์ไลฟ์นี้พี่เต้ก่อนนะจากเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทลดให้เหลือสี่ร้อยเก้าสิบบาท
ใช่
เอามาเรียง
นะคะ
ครับ
ลายหน้าเหมือนเหมือนกันดิลูก
มีหน้ากระต่ายนะแม่นะ
ครับ
มีหน้าเพนกวินนะนะมีหน้าเพนกวินนะคะ
เอามาเรียง เรียง
ครับ
ค่ะแล้วก็หน้าเป็ดนะคะ
เอามาเรียงให้หมดเลยลูก
โอ้ไอ้ตัวนี้หน้าเป็ดน่ารักมากเลยแล้วก็ดูหน้าหน้าเป็ดน้องกระจับนะคะเป็ดอ้วน
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวนี้หน้ากบนะคะ